สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับวิชาส่งเสริมการอ่าน ในวันนี้ครูจะมีบทกลอนอะไรมาให้เด็กๆได้ทดลองอ่าน เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ชุดการอ่านชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 โอเคค่ะ บทกลอนในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า ลิงกะเสือ เดี๋ยวเรามาลองทายกันดูดีกว่านะคะ ว่าบทกลอนในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับสระอะไรนะคะ ก่อนอื่นเรามาอ่านกันก่อนเลยนะคะ เหมือนเดิมเดี๋ยวครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวหนูค่อยอ่านตามนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ลิงกะเสือ ลิงนั่งอยู่บนแพ มือมีแหมาหาปลา เสือแก่มองจ้องมา ลิงทำท่าทายท้าเอา เสือโจรขึ้นบนแพ ลิงเชือนแชแลดูเบา เสือตบตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง วันนี้บทกลอนค่อนข้างยาวเหมือนกันเลยนะคะ โอเค ต่อมา เดี๋ยวรอบนี้เด็กๆอ่านตามครูนะคะ มาเริ่มกันเลย 1 2 3 ลิงนั่งอยู่บนแพ มือมีแหมาหาปลา เสือแก่มองจ้องมา ลิงทำท่าทายท้าเอา เสือโจรขึ้นบนแพ ลิงเชือนแชแลดูเบา เสือตบตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ บทกลอนค่อนข้างยาวนะ อาจจะจำยากนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันอีกสักหนึ่งรอบนะคะมาเริ่มกันเลย ลิงนั่งอยู่บนแพ มือมีแห มาหาปลา เสือแก่มองจ้องมา ลิงทำท่าทายท้าเอา เสือโจรขึ้นบนแพ ลิงเชือนแชแลดูเบา เสือตบ ตะปบเอา จบเรื่องเศร้าของเจ้าลิง โอเคค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันหน่อยดีกว่านะคะว่าบทกลอนนี้นะคะจะเกี่ยวข้องกับสระอะไรนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆจะสังเกตเห็นนะคะในคำสีแดงนะคะที่ครูได้เน้นไว้ให้เด็กๆดูแล้วนะคะ มาดูกันสิว่าแต่ละคำเนี่ยเขามีสระอะไรผสมอยู่บ้างนะคะ มีเด็กๆบางคนทราบแล้วนะคะว่าสระอะไรนะคะ สระอะไรคะเด็กๆ สระแอนั่นเองนะคะสระแอนะ สระแอจะเขียนอยู่ด้านหน้าพยัญชนะต้นนะคะ มีแบบนี้นะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูที่คำแรกกันก่อนเลย คำแรกคำนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่านว่าแพนั่นเองค่ะแพ ต่อมาคำนี้ อ่านว่าแหนั่นเองคำว่าแหนะคะ คำนี้มีวรรณยุกต์ทางด้านบนด้วยนั่นก็คือ ไม้เอกนั่นเอง คำนี้อ่านว่าแก่นะคะ ต่อมา เหมือนกันเลยคำซ้ำนะคะคำว่าแพนั่นเอง ต่อมาค่ะ คำนี้อ่านว่าแชร์นะคะ และสุดท้าย คือคำว่าแลนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองสะกดอ่านพร้อมกันเลยดีกว่านะคะ อ่านเพิ่มเติมความรู้นะคะ ครูได้รวบรวมคำมาให้เด็กๆแล้วนะคะ คำแรกนะคะคือคำว่าแพนั่นเอง แพ อ่านว่า พอแอแพ เด็กๆสะกดตามครูนะคะ แพ อ่านว่า พอ แอ แพ โอเค เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อมา คำว่าแหนะคะ แห เด็กๆสะกดตามครูนะคะ แห อ่านว่า หอ แอ แห อีกครั้งนะคะ แห อ่านว่า หอ แอ แห โอเคค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อมา คำว่าแชร์นะคะ แชร์ แชร์ อ่านว่า ชอ แอ แชร์ อีกครั้งนะคะ แชร์ อ่านว่า ชอ แอ แชร์ เก่งมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าต่อไปกันเลย ต่อมานะคะ คำนี้ คือคำว่าแลนะคะ เด็กๆสะกดตามครูนะคะ แล อ่านว่า ลอ แอ แล อีกครั้งนะคะ แล อ่านว่า ลอ แอ แล เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อมาคำสุดท้ายค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะคำนี้ มีวรรณยุกต์ด้วยนะคะ นั่นก็คือ ไม้เอกนั่นเองนะคะ เด็กๆสะกดตามครูนะคะ แก่อ่านว่า กอแอแกไม้เอกแก่ อีกครั้งนะคะ แก่ อ่านว่า กอแอแกไม้เอกแก่ โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกิจกรรมในวันนี้กันเลยดีกว่านะคะ กิจกรรมในวันนี้นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะเล่นเกมทบทวน บทกลอนเมื่อสักครู่นะคะที่เราได้ท่องกันมานะคะ แล้วหลังจากนั้น ให้เด็กๆถ่ายคลิปการฝึกอ่านบทกลอนนะคะ ครูอนุญาตให้หนูดูได้นะคะ เพราะว่าบทกลอนของเราค่อนข้างยาวแล้วก็ยากด้วยนะคะ เด็กๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทกลอนต่างๆที่เราได้ฝึกอ่านกันมาด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านหนังสือบ่อยๆกันด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคาบหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ